สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่เดิม แต่มีเพิ่มเติม แต่มีเพิ่มเติมมาคือลุงแซมครับ คันนี้ลุงแซมจอดอยู่ที่นี่ใกล้ๆกับลุงวิทย์ เช้านี้ อากาศยังไม่ปลอดโปร่งเท่าที่ควร ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับเมนูของลุงเมนูของป้าเกียววันนี้คืออะไร
วันนี้แกงเขียวหวานค่ะ
มาเจออีกแล้วครับ
เพื่อน เอฟ ซี ซื้อ ซื้อทั้งไก่ ซื้อทั้ง้
โอ
ตีนไก่ ซื้อทั้งฟักมาให้ค่ะ
เขียวหวานอีกแล้ว เขียวหวานหม้อใหญ่
เออ แล้วก็ขนมจีนด้วยค่ะ
ใหญ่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 
เอฟ ซี ซื้อมาป้าเกียวก็จัดให้ค่ะ <laughs> ป้าเกียวก็เป็นแม่ครัวทำให้
โอ้โห อภินันทนาการจากเอ่อวัสดุวัตถุดิบ
มาจากเอฟซีเอฟ
วัตถุดิบวัตถุดิบ
ซีเพื่อนจากหนองมนค่ะ
เอฟซี
ป้าเกียวก็เป็นคน
เลยจัดเขียวหวานหม้อใหญ่อีกแล้ว
ทำ เนี่ยมีทั้งมีทั้งเนื้อไก่ทั้งซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยค่ะ
โอ้ซุปเปอร์ตีนไก่
อืม
โอ้โหหม้อนี้ไม่เล็กเลยเกือบเต็มหม้อนะครับ
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
เยอะขนาดนี้กินหมดเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็แจกไม่มีเหลือค่ะเหลือแต่หม้อค่ะ
โอ้ โห แจกไม่มีเหลือด้วยนะ
ไม่มีเหลือ
โอ้สีสันเริ่มขึ้นมาแล้วครับ
เหลือแต่หม้ออย่างเดียวเลยค่ะ
เหลือแต่หม้ออือหื
เหลือแต่หม้อ
อ หม้อมันเล็กไปหน่อยมั้ง
แล้วก็เดี๋ยวก็
นี่หม้อขนาดนี้ก็ยังโอ้โหเยอะนะครับเนี่ย
เอฟซีซื้อมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็เอฟ
ดูดิครับ
ซี ก็
นี่ฮะ
เอฟ ซี คนที่ซื้อมาให้เดี๋ยวก็มีหน้าที่ล้างให้ด้วย
เนี่ยดู โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วทั้งทำซื้อมาให้แล้วต้องล้างด้วย
รับรองความอร่อยอร่อยโดยป้าเกียวค่ะ
โอ้แม่ขี้โม้จังป่าไม่รู้เนี่ย
อุ้ยเผ็ดอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ต้องเผ็ด
ฮะป้าเกียว
พยักหน้าเลย
ป้าเกียวนี่ครับ
เอฟซี
เอฟซี นั่นเนี้ย
พยักหน้าแล้วก็อ้าปากบอกเผ็ด
อันนี้อันนี้เป็น เป็น ผู้ที่อภินันทนาการวัตถุดิบนะครับ
มันต้องเผ็ดค่ะ เผ็ดแล้วไม่เปลือง
ใจดีใจดี
ตักให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะ
อ่านี่นะครับป้าเกียวเป็นฝ่าย
อร่อยอร่อยค่ะ
ป้าเกียวเป็นฝ่ายโภชนาการเป็นคนปรุง
ค่ะการันตีโดยป้าเกียวค่ะดูค่ะ
การันตีโม้หรือเปล่า
ไม่โม้
ไม่โม้ของอร่อยของป้าเกียวเขียวหวานอีกแล้วครับท่าน
นี่อร่อยนะ
เขียวหวานเขียวหวานหม้อใหญ่
นี่เสร็จแล้ว
อร่อยแน่ไหนดูดิไหนดูดิขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่
โอ้โหมีฟักด้วยเหรอ
ค่ะใส่ฟักแก่ค่ะ
อ๋อ
ฟักอ่อนไม่อร่อยค่ะ ฟักแก่ถึงจะอร่อย
อ๋อ
อ้าวเสร็จแล้ว
แสดงว่า คนแก่ก็ต้องอร่อยใช่ไหม
มันอร่อยเป็นบางอย่าง
อ๋อคนแก่เขาป้าเกียวเขาบอกคนแก่อร่อยเป็นบางอย่าง
เออฟักแก่เนี่ยอร่อย
เออ
แต่คนแก่ไม่อร่อยค่ะ
เออ คนแก่ไม่อร่อย คนแก่ไม่อร่อยค่ะ
ป้าแก่อร่อยแต่คนแก่ไม่อร่อย
ทำไมทำไมทำไมถึงไม่อร่อยหนังย่นไปหมดแล้ว ไม่เลยไม่อร่อยไม่เต่งตึงเหมือนสาวๆ
คนแก่ไม่อร่อย แต่ฟักแก่อร่อยค่ะ
แล้วหมดไหมหม้อเนี่ยแม่
ไม่เหลือค่ะเหลือแต่หม้อค่ะ
โอ้โห แจกหมด แจกหมดเอาโอเค อร่อยแน่ขออีกหนึ่งคำ
อร่อยอร่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่ทำกันสนุกสนาน
<laughs>